ทำสินค้าขายดีของร้านเรานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะเข้าไปดูร้านอื่นก่อน
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached.
สวัสดีครับผมแล้วก็มาถึง EP นี้นะครับผมเราจะมาดูวิธีการนะครับ ทำสินค้าขายดีของร้านเรานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะเข้าไปดูร้านอื่นก่อนนะว่าเขาทำยังไงนะครับ สมมติว่าร้านนี้ใช่ไหมครับเขาขายฟิล์มเนาะเขาชื่อ Gadget Mini นะครับผม เห็นไหมครับมันจะมีเนี่ยครับสินค้าแนะนำสำหรับคุณตรงนี้นะครับผม เราจะทำแบบนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับการทำสินค้าแนะนำเนี่ยนะครับมันเป็นการเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ขายของนะครับผมเพิ่มโอกาสยังไงเมื่อสมมุติว่าเราเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะไปร้านอื่นที่มันขายของแบบ ที่มันขายของคนละประเภทกันนะ ขายอะไรดี นี่มีแต่ฟิล์มสมมติเรามาร้านนี้แล้วกันนะครับผมเป็นร้านขายแกดเจิตนะครับผมชื่อ Hot Shop 7 นะครับผม เมื่อเราเข้ามาในร้านเขาแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีร้านมีรายการสินค้าโน่นนี่นั่นอะไร มันจะมีตรงเนี้ยครับเห็นเมาส์ของผมไหมครับตรงกลางจอตรงนี้นะครับสินค้าแนะนำอันนี้คือสินค้าขายดีนะครับผม มันเป็นสินค้าที่แบบว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วมันจะโชว์ตรงนี้เลยนะครับผม มันจะแบบว่าโดดเด่นมากเลยนะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะครับเราจะทำยังไงคือตรงนี้มันสามารถเลือกเป็นหมวดหมู่ได้นะครับหมวดหมู่รถนะครับผมหมวดหมู่อุปกรณ์เสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะเราจะทำยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ Getting Center เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เรามาที่สินค้าขายดีประจำร้านคลิกเข้าไปนะครับผมเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ สินค้าขายดีประจำร้านอันนี้ผมเคยทำไว้แล้วมี6ชิ้นนะครับเห็นไหม เปิดไว้นะครับผมแล้วก็มันจะอยู่ด้านล่างของโทรศัพท์ตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้มือถือ เข้ามาใน แอป Shopee แล้วก็เข้ามาในร้านของเราแล้วนะครับ มันจะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับผม เราสร้างใหม่เลยนะครับผม เราสร้างใหม่แล้วก็เราก็เลือกหมวดหมู่นะครับผมแม่และเด็กนะครับผม เราเลือกแม่และเด็กแล้วทีนี้เราก็เพิ่มสินค้านะครับผมสินค้าในหมวดของแม่และเด็กนะครับเราจะเลือกอะไรดี ผมมีสินค้าหมวดนี้ด้วยนะเอาไว้แบบเป็น case study นะครับผมก็มีนี่ไม่เครื่องพ่นมันไม่ใช่นะครับผม แม่และเด็กแม่และเด็ก มีนี่1ชิ้นนะครับผม1ชิ้น2ชิ้นนะครับผม3ชิ้นนะครับผม แล้วก็ มี3ชิ้นเองนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ4ชิ้นนะครับผม มีอะไรอีก5ชิ้นแล้วนะครับขาดอีกชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวไม่ครบ นี่ครับผม6ชิ้นนะเราทำการยืนยันเมื่อเราเลือกรูปแล้วนะครับ เห็นไหมครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วแล้วเห็นไหมมันสินค้าตรงเนี้ยมัน สินค้าตรงเนี้ยมันถูกเอามาไว้ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับแล้วทีนี้เราทำยังไงเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยสินค้าขายดีประจำร้านเราก็กดยืนยัน สร้างหมวดหมู่สำเร็จเปิดทันทีนะครับผม ตรงนี้เราจะใช้ได้แค่1หมวดหมู่นะครับผมเราจะไม่สามารถใช้พร้อมกัน2หมวดหมู่ได้นะแต่เราสร้างทิ้งไว้ก่อนใช่ไหม พอเราแบบว่าเฮ้ยเราอยากจะโปรโมทของแม่และเด็กเราก็ คลิกตรงนี้เลยนะครับผมเมื่อเราคลิกตรงนี้เสร็จนะครับเราก็มาที่หน้าหลักครับผมเราก็มาดูนี่นะครับผมได้เข้าไปในมุมมองแบบปกตินะครับผมอันนี้ก็คือสินค้าในร้านที่ผมมีนะแล้วทีเนี้ยผมก็ คลิกเข้ามาที่ร้านใช่ไหมครับพอเราเข้ามาในร้านแล้วอะเห็นไหมครับมันจะมีแบบ มีโค้ดส่วนลดมีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วตรงนี้ครับเห็นไหมครับสินค้าแนะนำเมื่อกี้ที่เราทำไว้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้ของหน้าแอปนะครับผม ก็มันก็จะมีหมวดเด็กด้วยนะครับผมมีหมวดเด็กมีนู่นมีนี่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเมื่อเราเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้เลยสินค้าขายดีนะครับตรงเนี้ยที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับมันจะอยู่หน้านี้นะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มยอดขายได้นะครับสินค้าตัวไหนที่เราขายดีอยู่แล้วเราก็เอามาไว้ตรงหน้านี้หรือว่าเรายังขายไม่ดีนะครับแต่เราก็เอามาไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อให้แบบเมื่อคนเข้ามาในร้านแล้วอ่ะเขาอ่ะสามารถเห็นสินค้าของเราได้ทันทีนะครับผมก็ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยละกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันก็รอติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ